หนึ่งน้องนางสวยแท้หนักหนา
แม่
ผ่องโซภางามตาโอ้ย
เมนูเนี้ยหนูทำอร่อยมากหนูไม่จำเป็นจะต้องมีเชฟค่ะ
ถ้าแม่ไม่ได้แก่หนูไม่ได้เกิดบอกเลยชอบจังเลยไอเด็กพวกเนี้ยไอไอ กระดูกเป็นคนละพอสอจะบอกให้เดี๋ยวค่อยดู
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ คุณซื้อเชฟทำป่วนกันให้สุดแล้วหยุดที่ความอร่อย และแขกรับเชิญที่จะมาป่วนในวันนี้ก็คือ คุณเบนซ์ ปุณยพร สาวสวยมากความสามารถดีกรีนางร้ายช่องหลากสี นอกจากความสวยที่มี เธอคนนี้ยังอารมณ์ดี ตลก สายฮาใครอยู่ใกล้เป็นอันว่าจอยสุดๆเลยค่ะ และวันนี้คุณเบนซ์ต้องมาซื้อวัตถุดิบ เพื่อมาให้เชฟได้รังสรรค์มาเป็นเมนูที่คุณเบนซ์อยากกิน แต่มีกติกาว่าจะต้องห้ามบอกเชฟว่าอยากกินเมนูอะไร และก็ห้ามถามพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะ ว่าวัตถุดิบในเมนูนั้นจะต้องใช้อะไรบ้าง และโจทย์เพิ่มเติมสำหรับ อี พี นี้ คือจำนวนเงินที่ใช้ซื้อวัตถุดิบ ทางทีมงานมีให้ สองร้อย บาท และมีเวลาซื้อเพียง ยี่สิบ นาที เพิ่มความยากโดยต้องพูดภาษาใต้ในการช้อปปิ้งครั้งนี้อีกด้วย ส่วนเครื่องปรุงพื้นฐานไม่ต้องซื้อค่ะ เชฟเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว โอ้โห งานนี้คุณเบนจะซื้อวัตถุดิบในงบประมาณและเวลาที่จำกัด จะสามารถทำเมนูที่อยากกินได้หรือไม่ ไปลุ้นกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเบนอยู่ในรายการพนมรุ้งคุณซื้อเชฟทำป่วนให้สุดแล้วหยุดที่ความอร่อยค่ะ โอ๊ยเดี๋ยวก่อนนะคะแล้วทำไมฉันจะต้องซื้อ ต้องมาบุกที่ตลาดธนบุรีแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าตลาดของเยอะมากนะคะ อ่ะไปไปกันเลย อะไรไม่เอา ทำไมนี่คืออะไร
กล่องลับ
กล่องลับทำไม
ไม่มีไม่โจทย์โจทย์ไม่มี
ก็เรื่องของเธอสิ ฉันต้องเอาจริงๆเหรอ อ่ะอ่ะเอาก็ได้ น่ากลัวมากอะแม่ อุ้ยอะไรอะ ฮะเดี๋ยวก่อนนะสองร้อยบาทยี่สิบนาทีคือรายการให้งบแค่สองร้อยซื้ออะไรกินหนูแล้วต้องใช้ภาษาใต้ด้วยร้อยแรงแรงตายกันไม่ได้เลยอะโจทย์ยากไปอะ
พี่เบนทำเมนูอะไรวันนี้อยากกินอะไร
แกงคั่วพริกกระดูกอ่อนค่ะ ทำไมถึงจะให้ทำเมนูนี้เพราะว่าเป็นเมนูที่แบบว่าแม่ชอบมากแล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวอยู่แล้วค่ะซึ่งวันนี้เราไม่ต้องมีเชฟก็ได้นะเชฟเบนซ์ทำได้เหมือนกันใครจะทำอร่อยกว่ากันเออ อุ๊ยตายแล้วรถเข็นที่นี่เขามีกล้องให้ด้วยเขาทำคอนเทนต์เหรอตลาดที่เนี่ยฮะไปเดี๋ยวเราถึงเวลาแล้วพูดมากเจ็บคอไปช้อปปิ้งกันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะไปค่ะ เวลาก็เดินไป ยี่สิบ นาทีก็แล้วแต่ นี่เริ่มจับเวลายัง เร็วสิ ร้านหมูอยู่ไหน มีหมูหมู หมูมีหมู มีเครื่องแกง เอาเครื่องแกงก่อน พี่คะขอเครื่องแกงหน่อยค่ะ เครื่องแกงค่ะ
น้ำแกงอะไรคะ
เอาเครื่องแกงที่ไปคั่วค่ะ คั่วกระดูกหมูอ่ะ
เอาเท่าไหร่คะ
ค่ายังไงคะ
โลละเก้าสิบขีดละสิบบาท
ขีดสิบบาท เอาขีดเดียว มันใส่กะปิไปแล้วใช่ไหมพี่
เอ้ยภาษาใต้ภาษาใต้
มันใส่กะปิไปแล้วใช่ไหมพี่
ค่ะ จะใส่เพิ่มไหมคะ
เอานิดนึงค่ะ พริกแกงใต้แน่นอนดูพริกยาบขนาดนั้นนี่ดอกเพชรแหน เอาตายแล้วเดี๋ยวนะมันมีพริกใต้ด้วยอ่ะอ้า ตายแล้ว
เอาเผ็ดใต้ก็ได้
เอาเผ็ดใต้ดีกว่าค่ะถ้างั้นน่ะหนูขอเปลี่ยนเป็นเผ็ดใต้ได้ไหมคะเห็นไหมแหมคาตอบแล้วตอนนี้แปลว่าแม่ค้าตบแน่ๆค่ะ เพราะว่าอะไรไหมคือมันมีเผ็ดหยาบกับเผ็ดอันเนี้ยมันคือจริงๆมันใส่ได้เหมือนกันแต่ว่าเราเอาเป็นพริกแกงใต้ดีกว่ามันจะได้แบบว่าเข้มข้นอะค่ะพี่พี่พี่หมูหมูอยู่ร้านไหนหมูหมู
หมูตรงไปเลยค่ะ
อ่ะหมูตกไปแล้วแล้วแต่ค่ะไม่มีกติกาค่ะ กติกานั้นฉันเขียนเอง หมูหมู โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องซื้อไอ้นี่ด้วยน้องพี่ค่ะใบกูดใบกูดใบกูดมีไหมค่ะใบกูดมีไหมคะขอเอาสิบบาทค่ะคุณแม่คะหนูจะไม่ทันแล้วค่ะรายการจะบี้หนูมากเลยค่ะสิบบาทค่ะ อุ้ยเยอะไปเอาห้าบาทได้ไหมคะเอาห้าบาทใส่แค่หอมหอมพออันนี้ห้าบาทเหรอคะ ตายค่ะห้าบาทเยอะมากแม่ ทำไมห้าบาทเยอะจังเลยอ่ะ
เหลืออีกสิบห้านาที
ว้ายสิบห้าที หลบเร็วหลบพี่คะหนูขอซื้อกระดูกหมูเลยค่ะ ขอซื้อกระดูกหมูค่ะพี่เขาพี่เขาไม่รู้หรอกว่ากระดูกหมูคืออะไรเราต้องแปลเป็นภาษากลางกระดูกหมูอะค่ะพี่อันนี้ขายยังไงคะ
โลสองร้อยสามสิบ
ตายมีอยู่เนี่ยร้อยห้าสิบอะได้เท่าไหร่อะ
ประมาณครึ่งโลกว่า
ค่ะ เท่านี้ค่ะ
พี่เบนซื้อครบแล้วเหรอ
ครบแล้วจบแล้วเนี่ยเหลืออยู่สิบบาทเดี๋ยวจะไปซื้อไอ้นี่ผักหนอก
มันเหมือนขาดอะไรแดงๆไหมอ่ะพี่เบน
ไม่ต้องใส่อันนั้นนะบ้านฉันไม่ใส่ อันนี้ร้อยยี่สิบได้ไหมเดี๋ยวจะไปซื้อผัก
ได้ค่ะเดี๋ยวลด
เขาบอกว่าเขาอยากได้พริกสดอีกเพื่อจะใส่ให้สวยงามใช้งานยิ่งกว่าทาส
เหลืออีกสิบสามนาทีค่ะ
ว้ายสิบสามนาทีแล้วค่ะพี่ ค่ะครบแล้วนะคะพี่ค่ะ ไปร้านไหนดีอะร้านนี้ดีกว่า แม่ค่ะ นุข้อข้อข้อพริกค่ะพริกสดค่ะห้าบาท แล้วสตอนี่ข้อฟักหนึ่งได้ไหม อันนี้นะแม่ เกิดอะไรขึ้นก็ทีมงานรับผิดชอบค่ะ เราใจดีเราให้แม่ค้ายี่สิบแล้วเมื่อกี้ขโมยไปแล้วหนึ่งอันนะคะ ขอบคุณค่ะเอาจบแล้วเสร็จเรียบร้อย
อุ้ยจริงเหรอครบจริงอ่ะ
อุ้ยแม่แม่แม่ข้อแต่งกวาด้วยสิบบาทจะใส่ผักเนาะผักเนาะก็คือผักที่เครื่องเคียงนะคะไว้แบบว่าเครื่องเคียงกับอาหารของเราค่ะ อุ้ยเขามีกระรอกด้วยอ่ะวิ่งบุดวัดวัดเวทของครบแหละ
ขิงก่อนขิงก่อน
เดี๋ยวฝึกเวลาก่อนเราได้ที่
เห็นไหมบอกแล้วว่าเบนซ์ปุณยพรจิบจิบเดี๋ยวมาลองดูฝีมือกันละกันว่าเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วค่ะแคมเปญนี้เบนชนะนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารกันค่ะไปกันเลยค่ะทุกคนค่ะเหนื่อยจังเลยรายการนี้เจ็บคอไปหมด แม่แม่ แม่ค่ะแม่
โอ้ย
แม่
หนึ่งน้องนางสวยแท้หนักหนา ผ่องโซภางามตาโอ้ยเห็นหนูแล้วคิดถึงแม่ตอนสาวๆเลยอะ
ทำไมคะ
แม่ก็สวยอย่างนี้แหละ
แน่ใจเหรอคะว่าแม่สวย
แน่ใจ ก็ดูดูทรงผมก่อนแต่ของหนู
แม่ก๊อปปี้หนู
ไม่ใช่แต่หนูไม่มีสีขาวนะแต่แม่มี
สวัสดีเดี๋ยวก่อนขอสวัสดีคุณแม่ก่อนนะคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อุ้ยจะบอกว่าไหว้พระก็ไม่ได้ไหว้ชีก็แล้วกันลูกโอ้ย
สวัสดีค่ะ เอ้ ย
เอาอะไรมาบ้างเนี่ย
อ่ะแม่ดูสิแม่ทายสิวันนี้ว่าหนูอยากกินอะไรแต่แม่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนูอยากจะพูดอะไรให้ฟังนะแม่
อะไรล่ะลูก
หนูอยากจะบอกว่าแม่ไม่ต้องมาทำก็ได้เพราะว่าเมนูเนี้ยหนูทำอร่อยมากหนูไม่จำเป็นจะต้องมีเชฟค่ะ
ถ้าแม่ไม่ได้แก่หนูไม่ได้เกิดบอกเลยชอบจังเลยไอเด็กพวกเนี้ยไอไอ กระดูกเป็นคนละพอสอจะบอกให้เดี๋ยวค่อยดูกระดูกอะไรเนี่ย
เอ้าแม่แม่เป็นเชฟแม่ต้องรู้สิ
อ้าวจะถามว่าเราจะรู้ไหมไอ้แม่น่ะมันรู้อยู่แล้วเองอะรู้ไหมเนี่ยกระดูกอะไรที่เองซื้อมาเนี่ย
อันนี้อันนี้คือกระดูกอ่อนค่ะแม่
พูด แล้วต่อด้วยอะไรนี่ซื้ออะไรมา
แม่แม่เป็นเชฟแม่พูดบ้างสิหนูเหนื่อยแล้ว
แม่อยากให้หนูพูดเพราะหนูเป็นคนซื้อไอ้แม่น่ะมันรู้อยู่แล้ว
อ๋อ อันนี้คือใบมะกรูดอ่อนค่ะแล้วก็แตงกวา
นี่อะไร มะกรูด ซื้อมา
แล้วก็อันนี้คือพริก
โอ้คงไม่มองเป็นมะเขือหรอกนะเออ
อันนี้คือ
พริก พริกพริกอะไรพริกแกงเครื่องแกงเครื่องแกงตาย
เครื่องแกง เครื่องแกงตาย
สตอเหนื่อยเออ แม่
อ่ะแม่ลองทายสิวันนี้ว่าหนูจะทำเมนูอะไร
แม่อันนี้เนี่ยแม่เลือกดิซี่โครงหมูอ่อนเครื่องแกงใบมะกรูด
อ่า อ่า
พริกชี้ฟ้า
ค่ะ
เอ๊ะอันนี้เอาดีไม่เอาดีเดี๋ยวกันนึกก่อน
แม่ใส่ดีหนูอยากหนูชอบอร่อย
ใส่ก็ได้ใส่นิดหน่อยอ่ะอันนี้
โอเค
อันนี้ก็เอาได้นะเอาไว้แนม
ได้ เออได้
เอาหมดเลยอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าแม่จะทำเมนูอะไร
โอเค
ตามใจตามใจหนูหรือว่าตามใจแม่ก็ไม่รู้แม่คิดแล้วแม่ทำมันจะตรงใจหนูหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกันดีกว่าวัตถุดิบรวมๆเครื่องปรุงว่าต่อไปจะมีอะไรบ้าง
โอเคค่ะ
เรียบร้อยหมดแล้วที่หนูซื้อมางั้นเดี๋ยวเรามารู้จักวัตถุดิบกันเลยนะ
ค่ะ
อันนี้ซี่โครงหมูอ่อนแม่ก็นึกว่าเป็นซี่โครงหมูซี่โครงหมูอ่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นซี่โครงเลยอะแต่มันเป็นซี่โครงอ่อนที่มันเป็นจะเป็นกระดูกขาวๆใช่ไหมมันก็ใกล้กับส่วนนี้ส่วนนี้เนื้อมันจะเยอะกว่าภาษาหมูเขาก็เรียกว่าพายเนาะพายอ่อนแล้วก็นี่เครื่องแกงจากนั้นก็ใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าแตงกวาเออนี่อย่างหนึ่งสตอ
อ่ะ โอเค
ตออ่ะเรามาดูเครื่องปรุงในส่วนของเครื่องปรุงนะจะมีน้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ
น้ำตาลทราย
ค่ะ
น้ำมันพืชน้ำปลาแล้วก็น้ำซุปอันนี้คือวัตถุดิบพื้นฐานที่ทุกครัวเรือนต้องมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ยากเลยกับการจะทำเมนูนี้อ่ะอันดับแรกเลยหมักหมูหนูเอากระมังมาลูกเอาหมูใส่มาลูกหมดเลยไหมหนูจะกินกันหมดเลยไหม
หมดเลยแม่
หมดเลยนะ
ใช่
ใส่น้ำมันพืชลงมา
น้ำมันพืชเหรอ
อืมแต่วิธีการล้างหมูหนูรู้หรือยังว่าล้างหมูยังไงสลัด
ไม่รู้ค่ะ
เราจะสลัดคาวหมูด้วยการล้างเกลือนะเวลาที่หนูซื้อมาเนี่ยหนูดมได้เลยหมูเนี่ยมันจะมีกลิ่นเขียงกลิ่นคาวหมูแต่ถ้าหนูล้างหมูด้วยการถูกวิธีอย่างนี้นะกลิ่นคาวของหมูจะไม่มีเลยแต่สำหรับแม่เนี่ยแม่ล้างมาให้เรียบร้อยแล้วล้างด้วยเกลือมาให้เรียบร้อยแล้วสลัดคาวมาเรียบร้อยแล้วอ่าน้ำตาลทรายใส่ลงมา
ค่ะ ใส่เยอะใส่น้อย
ใส่สองช้อนไอ้แกงอันนี้เขาไม่หวานสำหรับแม่นะ
หนูก็ไม่ชอบกินหวานแม่
เออก็หมักไว้แค่นี้
หนูชอบกินเค็ม
งั้นสิเดี๋ยวก็ไตวาย
เค็มกับเผ็ด เราต้องสับๆแบบนี้เลยเหรอแม่
จิ้ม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 ให้หมูมันนุ่มไงให้สิ่งที่เราหมักมันเข้าเนื้อไว้
อ๋อ
อันนี้เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีจากนั้นเราหันมาโขลกเครื่องแกงแต่วันนี้หนูโขลกเครื่องแกงให้แม่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เรียบร้อยแล้ว
เราก็หันไปทำในส่วนอื่นก็อันดับแรกก็นี่ใบมะกรูด
ค่ะ ซอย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 
อ่าเอาตามใจหนูเลยไม่รู้ละเมนูนี้จะโดนใจหนูหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ช่วยแม่หน่อย
ได้ค่ะ
อันนี้เอาเสร็จแล้วจะใส่ใช่ไหมหนูอ่ะเอา
ใส่ เราหั่นแบบว่าไอ้นี่ได้ไหม
เอาที่หนูอยากกินอ่ะ อ่าจากนั้นเราหั่นพริก
โอ้แม่หั่นได้สวยมาก
เรียบร้อยหมดแล้วเราเตรียมเรียบร้อยหมดแล้วทุกสิ่งอย่างจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันก่อนเลย ใส่น้ำมันพืชลงไป จากนั้นหนูใช้ไฟกลางนะลูกกับการคั่วตักเครื่องแกงใส่มาลูก
หอมจัง
โอ้ยคงจะเริ่มลงกระทะ ช่วงที่ขณะเราผัดเครื่องแกงเนี่ยหนูเติมสิ่งนี้ไปน้ำปลานี่เติมน้ำปลาลงไปในขณะที่เราผัดนะ
ค่ะ
มันจะเลิศ ต้องผัดเครื่องแกงให้สุกแล้วก็ให้หอมก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่หมูลงไปเลยเนี่ยเครื่องแกงมันจะเป็นแบบดิบๆอ่ะมันจะมันจะดิบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะมีกลิ่นเหม็น
ได้ค่ะแม่
ต่อไปพอเครื่องแกงหอมดีแล้วเข้ากันดีแล้วกับน้ำมันเนี่ยนะเราก็ใส่หมูที่หมักลงไปได้เลยแล้วก็คั่วไปอีก ใส่ลงไปเลยโอ้โห
เทเลยนะ
เอาใจทีมงานสุดๆเลยนะเนี่ย เราจะผัดให้หมูมันสะดุ้งไฟคือให้เนื้อหมูเนี่ยซี่โครงหมูของหนูเนี่ยมันตึงนิดนึงก่อนที่จะใส่น้ำซุปลงไปคั่วมันไปก่อน
ค่ะ เครื่องแกงได้แล้วนะแม่เนาะ
เครื่องแกงได้แล้วแต่ว่ากระทะเนี่ยมันไม่ได้นะมันเล็ก
หนูใส่กะปิไปในนั้นด้วยนะแม่
เหรอเออ
จะเค็มหรือเปล่า
นี่แม่ก็แม่ถึงไม่ใส่น้ำปลาเยอะไง
อ่า
แล้วแม่ก็เตี้ยหรือว่ากระทะมันสูงวะ
หนู
ผัดไม่ถนัด จากนั้นเราก็จะใส่น้ำซุปลงไปทยอยใส่นะลูกค่อยๆใส่เพราะว่าแกงอันเนี้ยมันจะเป็นการอารมณ์แบบคั่วๆเนาะ
เอ้า ถ้าแม่บอกไอ้ว่าทยอยใส่ หนูก็ทยอยใส่ ได้ไหมแม่
เอออีกนิดนึงหมูเยอะจะขนาดนี้ จากนั้นเราเพิ่มไฟนะลูก
ค่ะ
เฮ้ย อันนี้คือเทคนิคดีๆแกงจะอร่อยต้องทำแบบนี้นะลูกสะบัดตะหลิวลงไปตะหลิวจะลงไปในกระทะพอดีเลยลูกเอ้ย พอน้ำเริ่มงวดหนูก็เติมน้ำลงไปอีกนะลูกมาอ่ะเติมอีกนิดนึงแล้วจะก็ตุ๋นมันไว้อย่างเงี้ย
รอแม่
แล้วเดี๋ยวค่อยมาปรุงน้ำตาลนิดหน่อยใส่ให้ท่วมหมูไปเลยนะเพราะว่ามันจะได้เปื่อยแล้วก็นุ่ม
โอเค
แล้วหนูก็ใส่เติมน้ำตาลไปนิดนึงไม่ต้องเยอะนะลูก
ค่ะ
นี่ประมาณนี้
โอเค
อ่ะตุ๋นไว้สักพักหนึ่งให้น้ำมันงวด
ค่ะ
แล้วเราค่อยมาดูกันใหม่ เรียบร้อยเนี่ยตุ๋นประมาณนี้นะลูกนี่น้ำขลุกขลิกขลุกขลิกมันเป็นแกงคั่วน้ำมันจะไม่ใสแจ้วมันจะเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปหนูใส่สิลูกใส่ใบมะกรูดใส่พริกลงมาใส่มะกรูดลงไปเลยนะ
ค่ะ
พริกชี้ฟ้าจ้าเออแม่
เลิศ
หนูอยากกินไอ้นี่ใช่ไหมแม่จะใส่ให้ด้วยนะลูกน่ะ
ใช่
สตอสแต
มันแล้วแต่นะว่าบางคนอ่ะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะแต่ว่าเบนชอบค่ะก็เลยบอกให้แม่ใส่แต่จริงๆแล้วแม่ยังไม่รู้นะว่าเป็นเมนูอะไรนี่แม่เดานะ
ใช่บาง ใช่ไหม แม่เดาเอาเด
อาจจะผิดก็ได้แม่รู้เปล่า
ไม่รู้แหละฉันมาของฉันแบบนี้แล้วอ่ะ
ผิดแน่นอน
อ่ะ ผิดแน่นอน
อ่ะแม่ค่ะแม่รบกวนหั่นแตงกวาให้หนูหน่อยค่ะจริงๆอ่ะคืออยากจะบอกให้ฟังค่ะทุกคนว่าคนใต้เนี่ยเขาก็จะมีผักเหนาะเหมือนที่เบนเคยบอกไปแล้วว่าผักเหนาะคืออะไรคือผักเครื่องเคียงนั่นแหละไว้กินกับ่
อืม ใช
แกงอะไรแบบนี้มันก็จะลดความเผ็ดได้ค่ะทุกคนเห็นไหมดูดิ
นิดหน่อย ดูดีขึ้นมาอีกเลย
ใช่
เรียบร้อยแล้ววันนี้แม่ทำในเมนูแกงคั่วกระดูกหมูอ่อนถูกไหมอ่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะแม่เป็นแกงคั่วกระดูกหมูอ่อน
นั่นเห็นไหมหนูแม่เดาใจหนูถูก ลักษณะของแกงคั่วคือน้ำไม่เยอะจนเกินไปจนใสน้ำมันจะต้องขลุกขลิกแบบนี้
อืม
มันเหมาะกับข้าวหอมคัดพิเศษของพนมรุ้งเขาเนี่ยเป็นข้าวที่มีส่วนผสมลงตัวของข้าวหอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ และข้าวขาว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวหอมมีคุณสมบัติหอมนุ่มเหนียวส่วนข้าวขาวร่วนหุงขึ้นหม้อเมื่อนำมาผสมกันด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยของพนมรุ้งทำให้ได้ข้าวหอมที่เมื่อหุงสุกแล้วจะขึ้นหม้อแกร่งเป็นเมล็ดขณะเดียวกันก็หอมนุ่มพอเหมาะน่ารับประทานจึงเหมาะกับทั้งปรุงเป็นข้าวผัดข้าวราดแกงหรือจะรับประทานเป็นข้าวสวยกับสำรับกับข้าวก็อร่อยไม่แพ้กันลองดูลองชิมดูถูกใจหนูหรือ้เปล่า
ได หนูว่าถูกใจแน่นอนเพราะว่าแม่ใส่เครื่องแกงแบบว่าสะใจมาก
อืม อืม
อืม
ได้ยินเสียงเคี้ยวเป็นไงลูก
อร่อยมาก
ถ้าหนูบอกอร่อยหัวใจแม่พองเลยเนี่ยทำถูกใจลูกสาว
อืม หมูนุ่มมากทุกคน แล้วเครื่องแกงคือดีมาก แล้วก็ด้วยความที่แบบว่ารสมือของแม่ด้วยเนาะ แม่ก็ใส่ความเป็นแบบความเป็นแม่แม่ไป
กับข้าวจะอร่อยอย่างเดียวไม่ได้ลูกข้าวก็ต้องดีด้วยต้องกินกับข้าว
ทำไม ต้องกินกับข้าวด้วยใช่ไหม
เออต้องกินกับข้าวด้วยหนูลองกินกับข้าวดู
ได้ขอสตอด้วยนะแม่นะ
นั่นน่ะเห็นไหม ต้องยกด้วยนะ อืมทนไม่ไหวละกินด้วยดีกว่า
เราต้องกินแบบนางร้ายค่ะแม่ มาค่ะ
อืม
อืม ร่อยจังหู
อืม
ร่อยมาก
ร้อยมาก
โหกินไปกับข้าวใช่ไหม
อร่อย
แล้วข้าวอ่ะ มีความแบบนิ่มละมุนลิ้น พอไปกินกับหมูของแม่ที่มันไปละลายในปาก มันบอกไม่ถูกเลยอ่ะว่ามันแบบร่อยเกินร่อยขาดอะไร
อืมข้าวหอมคัดพิเศษของพนมรุ้งเขาเนี่ยเลิศแม่บอกเลยว่าดีมากมันไม่กอดกันเป็นก้อนมันเหมาะกับแกงตัวนี้หนึ่งแล้วนะสองมันนุ่มมองไปเหมือนจะแข็งมันไม่แข็งมันนุ่มเวลากินแล้วมัน
แต่หนูขอเสริมแม่นิดนึง หนูว่านะ ไม่ว่าจะกินกับแกงอะไรนะ ข้าวนี้เอาอยู่ กินได้ทุกแกงจริงๆแม่บอกเลยว่าเป็นข้าวที่แบบ
ถูกต้องที่สุดแล้วลูก
โอ้โห แบบดีมาก บอกเลยว่าเดี๋ยวอ่ะจานเนี้ยจะเอาไปฝากแม่ที่บ้านด้วย แม่เป็นคนที่ชอบมาก แล้วรสชาตินี้เลยค่ะที่บ้านกินอ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ
จ้า
ที่แบบว่าทำแกงคั่วกระดูกอ่อนให้เบนทานนะคะ วันนี้คือเป็นรสชาติใต้จริงๆนะคะ
ได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วได้เทคนิคดีๆไปแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเพจพนมรุ้งไลค์นะคะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากคอลลาเจนเบนซี่ของเบนด้วยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะของเบนเองนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ
โอ้โห อืม
มีรายการของเบนด้วยนะคะ นางร้ายไทยแลนด์ค่ะ ควีนเบนปุณยพรนะคะ
นี่
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ